รถเก๋งปีใหม่ผ่อนถูกครับนิสสันอเมร่าครับผมไม่ลังเงินนะครับวันนี้ครับผมโอ้โหเรื่องดียามดีมากแค่ไหนครับวันนี้ลูกค้ามารับรถครับวันนี้อยากจะถามว่าเคสนี้ ไปมากแค่ไหนไปไกลที่ไหนยังมาที่นี่เพราะอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับพี่รอนสวัสดีครับผมพี่รอนเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ครับ อยู่ขอนแก่นนี่แหละครับ
อยู่ขอนแก่นนะครับผมไม่พี่รอนเห็นว่าไปมาหลายที่แล้ว
ใช่ครับ
ออกได้ไหมครับพี่
มันออกไม่ได้ครับ <chuckles>
ออกไม่ได้โอ้โหแต่มาสันเนโอโต้เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ครับ
ออกได้ไหมพี่
ออกได้ครับ
ออกได้นะครับโอ้โหมาเจอเซลล์เป็นไงบ้างดูแลดีไหม
ดูแลดีครับ
สู้เต็มที่ไหม
สู้เต็มที่ครับ ดัน ดันสุดๆ
<laughs> ต้นสุดนะครับบอกว่ามาหาเซลล์แบงค์คือไม่ผิดหวัง
<chuckles> ใช่ครับ
นะครับผมคันนี้ก็พี่รอนก็ได้รับรถเนาะคันนี้ซื้อคนเดียวไหมครับ
ซื้อคนเดียวครับ
ได้ดาวไหม
ไม่ได้ดาวน์ครับ
ไม่ดาวเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือช่วยทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ไม่มีคนค้ำ
ไม่มีคนค้ำครับ ฟรีทุกอย่างครับ
ฟรีทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ดีใจกับพี่รอนมากนะที่ตั้งใจมาหาแบงค์แล้วได้รถรับรถไปนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
สู้กันจนถึงแต่เที่ยงจนถึงเกือบเย็นนะพี่เนาะจนได้ครับรถคันนี้ครับวันนี้อนุมัติเลย
<chuckles> ครับผม
วันนี้อนุมัติเลยขอบคุณพี่รอนมากขอให้พี่รอนมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับผม
เงินทองไหลมาเทมานะพี่
ครับ สาธุ ครับ <laughs>
สาธุคันนี้บอกว่าปกติเป็นพนักงานบริษัทอยู่แล้ว
ใช่
คันนี้จะทำอาชีพเสริมอีกเนาะ
ครับ จะทำอาชีพเสริม
แล้ววันนี้ ก็ได้รับรถจริงด้วย
ใช่ครับ
ไปมาหลายที่ไม่ได้แต่มาที่นี่จบเลย
ได้ ใช่ครับ
นะครับขอบคุณมากอีกรอบครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่ครับผมนี่คือนิสสันอเมร่าครับบอกว่าตัว Sportech ปี 19 นะนี่ครับงวดผ่อนสบายๆแค่ 5,000 กว่าบาทครับตลอดสัญญาไม่ต้องดาวน์ไม่เต็มบาทเดียวครับไปที่อื่นมาไม่จบแต่มาหาผมพี่หัวหน้าฝ่ายขายแบงค์ครับจบทุกกรณีครับดันทุกเคสช่วยทุกทางครับผ่านทุกกรณีครับผมนอกจากติดแบ็คลิสต์นะครับถึงจะไม่จบครับผมสนใจติดต่อที่เบอร์ 0945260334 n @4 4ครับผมสวัสดีครับ